วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ V Power กันครับ เป็นเรื่องของพลังจากชุมชนเล็กๆ ที่ลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพื่อสุขภาพของทุกคนเลย เคยสงสัยกันไหมครับว่า เราจะเอาบริการสุขภาพดีๆ ไปให้คนที่ต้องการจริง ๆ แต่กลับเข้าถึงยากที่สุดได้ยังไง นี่แหละครับคือคำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องในวันนี้เลย ซึ่งคำตอบที่เราจะมาดูกันเนี่ย มันมาจากชุมชนแห่งหนึ่งในประเทศไทยนี่เอง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่นี่ครับ ที่อำเภอรอบนอกของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่แบบว่ากึ่งเมืองกึ่งชนบท ซึ่งบริบทแบบนี้นะครับที่ทำให้เกิดความท้าทายด้านสาธารณสุขที่ไม่เหมือนใครเลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าความท้าทายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ การป้องกัน HIV ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยมันเหมือนต้องเจอกับกำแพงหลายชั้นเลยนะ อย่างแรกเลยคือบริการสาธารณสุขมันมีจำกัด เข้าถึงยาก แล้วก็ยังมีเรื่องข้อมูลผิดๆ ที่ทำให้เกิดการตีตราในสังคมอีก แถมยังมีเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงในบางกลุ่ม แล้วก็ทรัพยากรที่ขาดแคลน พอทุกอย่างมารวมกัน มันก็เลยกลายเป็นช่องว่างด้านสาธารณสุขที่ใหญ่มากเลยครับ และท่ามกลางความท้าทายทั้งหมดนี้แหละครับ ที่มีองค์กรหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา เพื่อเป็นเหมือนคำตอบของปัญหานี้ องค์กรนี้ก็คือ V Power หรือชื่อเต็มๆ คือกลุ่มอาสาพัฒนาชุมชน และการคุ้มครองสิทธิครับ เป็นองค์กรเล็กๆ ที่เจ๋งมาก เพราะขับเคลื่อนโดยคนในชุมชนเองเลย เป้าหมายของพวกเขาก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็ปกป้องสิทธิของผู้คนในพื้นที่ และนี่คือสิ่งที่ขับเคลื่อนพวกเขาอยู่เบื้องหลังครับ วิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมาก คือการสร้างสังคมที่เท่าเทียม และยั่งยืน โดยเชื่อว่าพลังจากความหลากหลาย และชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ยคือรากฐานที่สำคัญที่สุด และจุดที่พิเศษมากๆ ของ V Power เลยนะครับ คือเขาไม่ได้ทำงานแค่กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เขาโอบรับความหลากหลายทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LGBTQ+ ผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ กลุ่มชาติพันธุ์ คนพิการ หรือผู้มีรายได้น้อย คือทุกคนเลย นี่แหละครับคือหัวใจของการทำงานที่ครอบคลุม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังของจริง แล้วเขาทำยังไงกันล่ะ V Power เขามีกลยุทธ์ที่เป็นระบบมากครับ ซึ่งเป็นหัวใจของการทำงานทั้งหมดของเขาเลย กลยุทธ์ที่ว่านี้เขาเรียกกันว่า RTTR ครับ มันเป็นกรอบการทำงาน 5 ขั้นตอนที่ออกมาอย่างดีเลยนะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกคนจะได้รับการดูแลตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ยังคงอยู่ในระบบการดูแลอย่างต่อเนื่องด้วย เรามาไล่ดูกันทีละขั้นเลยนะครับ เริ่มจาก R แรก Reach คือการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้ก่อน R ที่ 2 Recruit ก็คือเชิญชวนให้เขาเข้ามาในระบบ T ตัวแรก Test ก็คือการตรวจหาเชื้อ T ตัวที่ 2 Treat คือการส่งต่อเพื่อรักษา และตัวสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ R ตัวสุดท้าย Retain ครับ คือการติดตามดูแลให้เขายังคงอยู่ในระบบต่อไป การมีครบทั้ง 5 ขั้นตอนนี้แหละครับ ที่ทำให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครตกหล่นไประหว่างทางเลย
โอเค นั่นคือกลยุทธ์บนกระดาษใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอลงไปทำงานจริง ๆ ในพื้นที่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่าการทำงานของเขาเนี่ยสร้างสรรค์มากครับ คือ V-Power ไม่ได้แค่นั่งรอให้คนเดินเข้ามาหา แต่พวกเขาลงพื้นที่ไปเลยทำแผนที่ชุมชนเพื่อหาพื้นที่เสี่ยง จัดอบรมผู้นำ และที่น่าทึ่งมากๆ คือ การเอาศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น อย่างพวกขบวนพาเหรดหรือการแสดงต่างๆ มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารและรณรงค์ด้วย
แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากกิจกรรมรณรงค์แล้ว เขายังมีบริการสุขภาพที่จับต้องได้จริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นรถตรวจเลือดเคลื่อนที่ที่วิ่งไปหาคนถึงชุมชนเลยนะ มีการให้คำปรึกษา แจกจ่ายถุงยางอนามัย ไปจนถึงการส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาล เรียกได้ว่ามาแบบครบวงจรจริง ๆ
แน่นอนครับว่าการทำงานทุกอย่างมันก็ต้องมีทั้งความสำเร็จและอุปสรรค เรามาดูกันแบบตรงไปตรงมาเลยดีกว่าครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง แล้วเขาปรับตัวกับความท้าทายต่างๆ ยังไงบ้าง ดูตัวเลขนี้สิครับ 2,000 กว่าคน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือจำนวนชีวิตคนที่ V-Power สามารถเชื่อมโยงให้เข้าถึงบริการสุขภาพได้ในพื้นที่ถึง 9 อำเภอเลย นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง และมีความหมายมากๆครับ
แล้วถ้าเราลองดูกราฟนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าการเข้าถึงชุมชนของพวกเขาเนี่ย มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เลยนะ จากปี 2566 ที่เข้าถึงคนได้ 1,227 คน ก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,680 ในปีถัดมา แล้วก็พุ่งไปถึง 2,227 คนในปี 2568 นี่คือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับว่าแนวทางของพวกเขามันได้ผลจริง ๆ แล้วก็ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ
แต่สิ่งที่ผมว่าน่าทึ่งกว่าความสำเร็จอีกนะคือความโปร่งใสของเขาครับ คือเขายอมรับเลยว่าการตรวจเชื้อเนี่ยยังทำไม่ถึงเป้านะ เพราะมีข้อจำกัดด้านทรัพยากร แต่เขาก็มีแผนแก้ไขที่ชัดเจน ว่าจะเพิ่มคนจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย หรืออย่างเรื่องการติดตามดูแลคนที่ยังทำได้ไม่ดีพอ เขาก็มีแผนจะพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาช่วยเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของการเรียนรู้ ปรับตัวแล้วก็พัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่งของจริง การทำงานของ V-Power เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ในระดับชุมชนของเขานะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมาก ๆ เลย ลองนึกภาพตามนะครับว่ายุทธศาสตร์ของประเทศไทยในการยุติปัญหาเอดส์ให้ได้ภายในปี 2573 เนี่ย มันเหมือนจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ ๆ ภาพหนึ่ง การทำงานในระดับพื้นที่ของ V-Power ก็คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่สำคัญมาก ๆ ชิ้นหนึ่งเลย ที่จะทำให้ภาพนี้มันสมบูรณ์ได้ พลังเล็ก ๆ จากชุมชนนี่แหละครับ ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ และสุดท้ายนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดตามนะครับว่า ความทุ่มเทของชุมชนเล็ก ๆ แห่งหนึ่งเนี่ยมันสามารถสอนอะไรให้โลกได้บ้าง เรื่องราวของ V-Power ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า พลังจากชุมชน ความเข้าใจในพื้นที่จริง ๆ และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้เรารับมือกับปัญหาสุขภาพที่ยากและซับซ้อนที่สุดได้ ไม่ว่าปัญหานั้นจะอยู่ที่ไหนบนโลกก็ตาม